การวางแผนการจำหน่ายผู้ป่วยตามหลัก D-METHOD-P โรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรก D Disease โรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรก เป็นสาเหตุที่ทำให้คนไทยพิการและเสียชีวิตมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ เป็นภาวะที่สมองส่วนใดส่วนหนึ่งสูญเสียการทำงานอย่างเฉียบพลัน จากความผิดปกติของหลอดเลือดที่มาเลี้ยง แบ่งตามสาเหตุของโรคออกเป็นสองชนิดคือ หนึ่ง โรคหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตัน พบได้ประมาณร้อยละแปดสิบ มีสาเหตุหลัก เกิดจากความผิดปกติของหลอดเลือดแดง อาเทโรสเคลอโรซิส หรือภาวะหลอดเลือดแข็งของเลือดในสมองหรือหลอดเลือดใหญ่บริเวณคอ ทำให้หลอดเลือดส่วนนั้นตีบและอุดตัน พบได้บ่อยในผู้สูงอายุที่เป็นโรคเรื้อรัง หรือเกิดจากสาเหตุอื่นได้แก่ การอักเสบของหลอดเลือดจากโรคบางชนิด หรือการใช้สารเสพติด การได้รับอุบัติเหตุ ทำให้หลอดเลือดถูกกระทบกระเทือน ผนังหลอดเลือดถูกกัดเซาะ หรืออาจเกิดจากลิ่มเลือดจากหัวใจมาอุดตันหลอดเลือดสมอง ในโรคผู้ป่วยที่เป็นโรคลิ้นหัวใจพิการ โรคหัวใจห้องบนสั่นพลิ้ว หรือโรคหัวใจขาดเลือดค่ะ สอง โรคหลอดเลือดสมองแตกหรือเลือดออกในสมอง พบได้ประมาณร้อยละยี่สิบ ส่วนใหญ่เกิดจากโรคความดันโลหิตสูงที่ควบคุมได้ไม่ดี หรืออาจเกิดได้จากหลอดเลือดสมองโป่งพอง โรคหลอดเลือดสมองผิดปกติแต่กำเนิด โรคเลือดหรือปัจจัยบางชนิด เช่น การรับประทานยาที่ทำให้มีเลือดออกง่ายค่ะ ใครมีโอกาสเป็นโรคหลอดเลือดสมองได้บ้าง โรคนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคน โดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยง ได้แก่ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน น้ำตาลในเลือดสูง โรคหัวใจบางชนิด การสูบบุหรี่ หรืออยู่ใกล้ผู้สูบบุหรี่ โรคไขมันในเลือดสูง โรคอ้วน โดยเฉพาะอ้วนลงพุง ผู้ป่วยที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรคนอนกรน หรือภาวะหยุดหายใจขณะหลับค่ะ โรคหลอดเลือดสมองมีอาการอย่างไร ส่วนใหญ่อาการมักเกิดขึ้นแบบเฉียบพลันและทันทีทันใด โดยอาการที่พบบ่อยมีดังนี้ หนึ่ง อ่อนแรงหรือชาครึ่งซีก มักมีอาการอ่อนแรงหรือชาที่ใบหน้า แขน หรือขาด้านใดด้านหนึ่งอย่างกระทันหัน สอง ปากเบี้ยว ใบหน้ามีอาการเบี้ยวหรือมุมปากตก สาม พูดไม่ชัด มีปัญหาในการพูด พูดติดขัด หรือไม่สามารถเข้าใจคำพูดของผู้อื่นได้ สี่ การมองเห็นผิดปกติ มองเห็นภาพซ้อน ตามัว หรือมีม่านบังตาเฉียบพลัน ที่ตาข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้าง ห้า เวียนศีรษะและทรงตัวลำบาก มีอาการเวียนศีรษะอย่างรุนแรง เดินเซ หรือเสียการทรงตัว หก ปวดศีรษะเฉียบพลัน มีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงกระทันหัน โดยไม่มีสาเหตุชัดเจน และ เจ็ด กลืนลำบาก มีปัญหาในการกลืนอาหารหรือน้ำค่ะ หากท่านหรือบุคคลใกล้ชิดมีอาการเหล่านี้ ควรรีบพาไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลโดยเร็ว หากได้รับการรักษาได้ทันภายใน สี่จุดห้า ชั่วโมงแรก ท่านจะได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที สามารถลดความเสี่ยงของการเป็นอัมพาตหรือเสียชีวิตได้ค่ะ M Medication การใช้ยา ก่อนจำหน่าย ท่านจะได้รับการประเมินการรับรู้และปัญหาเกี่ยวกับการใช้ยา เพื่อวางแผนการสอนเกี่ยวกับยาที่ผู้ป่วยจะได้รับ ได้แก่ ชื่อยา ฤทธิ์ยา วัตถุประสงค์ของการใช้ยา ขนาดยา ระยะเวลาที่ใช้ยา รวมถึงข้อควรระวัง ผลข้างเคียง และข้อห้ามสำหรับการใช้ยา รวมถึงการจัดการปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการใช้ยา เช่น ห้ามหยุดยาหรือปรับยาเอง ให้รับประทานยาอย่างต่อเนื่อง ในกรณีขาดยาหรือลืมรับประทานยา ให้มาปรึกษาแพทย์เป็นต้นค่ะ E Environment สภาพแวดล้อม ท่านจะได้รับการประเมินเกี่ยวกับสังคมและสิ่งแวดล้อม สภาพที่อยู่อาศัยของผู้ป่วยหลังจำหน่าย รวมทั้งให้คำแนะนำเกี่ยวกับการจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม รวมถึงการใช้แหล่งประโยชน์ในชุมชน การช่วยเหลือปัญหาด้านเศรษฐกิจและสังคมตามความเหมาะสม เช่น ห้องนอน ห้องน้ำ บริเวณเตรียมอาหารควรอยู่ชั้นล่าง พื้นที่สำหรับการฟื้นฟูสภาพร่างกาย การฝึกการเคลื่อนไหว การฝึกเดิน การใช้อุปกรณ์ในการฝึกเดิน หรือทำราวทางเดิน บริเวณรอบบ้านควรมีแสงสว่างเพียงพอ และจัดเก็บของใช้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ T Treatment หรือการรักษา ผู้ป่วยและครอบครัวจะได้รับการประเมินความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเป้าหมายการรักษา รวมถึงทักษะที่จำเป็นในการดูแลผู้ป่วย การจัดการปัญหาที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการดูแลผู้ป่วยขณะอยู่ที่บ้าน การเฝ้าระวัง การสังเกตอาการผิดปกติ และการจัดการภาวะฉุกเฉินเบื้องต้นได้อย่างเหมาะสม เช่น การทำความสะอาดร่างกาย การสังเกตสภาพผิวหนัง การพลิกตะแคงตัวเพื่อป้องกันแผลกดทับ การใช้ออกซิเจน การดูดเสมหะ การให้อาหารเหลวทางสายยาง การสังเกตตำแหน่งของสายยางให้อาหาร รวมถึงการฟื้นฟูสภาพร่างกาย และการทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่องค่ะ H Health การประเมินภาวะสุขภาพ รวมถึงผลกระทบของความเจ็บป่วย เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการช่วยเหลือในการปรับวิถีชีวิตได้อย่างเหมาะสม กับข้อจำกัดด้านสุขภาพของแต่ละราย เช่น ปัญหาการกลืน การเคลื่อนไหวข้อและกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ภาวะซึมเศร้า เป็นต้นค่ะ O Outpatient and Referral การมาตรวจตามนัด การติดต่อขอความช่วยเหลือจากสถานพยาบาลใกล้บ้าน การประเมินความเหมาะสมในการส่งต่อ เช่น ในกรณีฉุกเฉินที่ต้องส่งต่อผู้ป่วยเพื่อการรักษาที่เหมาะสม รวมทั้งการประเมินความต้องการในการติดตามเยี่ยมหลังจำหน่าย ข้อจำกัดของผู้ป่วยและญาติในการมาตรวจตามนัด เพื่อนำไปเป็นข้อมูลในการวางแผนติดต่อประสานงานพยาบาลใกล้บ้าน เพื่อการดูแลอย่างต่อเนื่อง รวมถึงขั้นตอนการมาตรวจตามนัด การโทรสอบถามอาการผู้ป่วยหลังจำหน่ายทางโทรศัพท์ กับบุคลากรทางการแพทย์ หรือ Telemedicine ค่ะ D Diet การรับประทานอาหาร ท่านจะได้รับการประเมินความรู้ความเข้าใจก่อนจำหน่าย เพื่อให้สามารถเลือกรับประทานอาหารได้อย่างถูกต้องเหมาะสมกับข้อจำกัดด้านสุขภาพ มีการประเมินคัดกรองภาวะโภชนาการ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับอาหารที่เป็นอันตราย หรืออาหารที่ควรหลีกเลี่ยง เช่น งดอาหารรสจัด หวาน มัน เค็ม หรือเผ็ดจัด ในกรณีผู้ป่วยที่ใส่สายยางให้อาหารทางจมูก ญาติต้องได้รับการเรียนสูตรอาหารปั่น และหลักการให้อาหารทางสายยางกับนักโภชนากรก่อนจำหน่าย เป็นต้นค่ะ P Psychological Support การสนับสนุนด้านจิตใจ ท่านจะได้รับการประเมินความเครียดและความวิตกกังวลของผู้ป่วยรวมถึงผู้ดูแล การให้คำปรึกษาเพื่อสร้างกำลังใจและความมั่นใจในการดูแลผู้ป่วยหลังจำหน่ายค่ะ กลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยหนัก หอผู้ป่วยวิกฤต และโรคหลอดเลือดสมอง โรงพยาบาลตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ